เรื่องเงินเยียวยาเรื่องอะไรเนี่ยคือ ก็ยังไม่ได้เลยใช่ไหม
ยังไม่ได้ค่ะ ยังไม่มี ก็คือมีแค่ที่เขาช่วยมาตอนนั้นนะคะ ตอนแรกๆเขาคือสองหมื่นเจ็ดค่ะ แค่นั้นนะคะ
แล้วก็ให้ไปท้าฟ้องที่ศาล
ค่ะ ให้ที่ให้คือขึ้นศาลอย่างเดียวเลยค่ะ เขาบอกอย่างนั้น
รู้สึกเสียใจไหมที่คู่กรณีเขาเนี่ย
เสียใจ เสียใจมากค่ะ ก็คือทำใจไม่ได้ เพราะว่าลูกสาวมีแค่ลูกคนเดียวอะค่ะ ตอนนี้ก็คือไม่ไม่มีกระจิตกระใจที่จะทำงานยังไงก็ไม่รู้อะค่ะ
นี่คือคลิปของเพื่อนๆของน้องที่ร่วมกันร้องเพลงเพื่อที่จะถ่ายทอดเพลงให้กับน้องเกล ซึ่งน้องเกลนั้นก็คือน้องกัญญาวีที่ได้เสียชีวิตไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มกราคมที่ผ่านมา และวันเกิดของน้องคือ สามสิบ มกราคมที่ผ่านมา แต่น้องก็ เสียชีวิตไปก่อน เรื่องราวของน้องเกลนั้นหลายๆคนคงจะรับทราบกันดี เพราะว่าก่อนหน้านี้นั้นเป็นข่าวโด่งดังเป็นอย่างมาก คือเด็กหญิงคนหนึ่งที่ข้ามทางม้าลายหน้าโรงเรียน แล้วก็โดนรถเก๋งซึ่งเป็นคุณครูด้วย ขับชนจนเสียชีวิตก็สร้างความอาลัยให้กับครอบครัวเป็นอย่างมาก ซึ่งก่อนหน้านี้น่าจะจบกันได้ด้วยดี เพราะว่าทางด้านของคุณครูนั้นก็ได้มากราบขอขมากับพ่อแม่ต่างๆ แล้วก็ตกลงกันว่าจะเยียวยา แต่ล่าสุดคุณแม่ของน้องก็ได้ออกมาพูด บอกว่าตอนนี้นั้นเหมือนกับครูนั้นจะพลิกลิ้น บอกว่าถ้าจะเอาเงินเยียวยาก็ต้องไปฟ้องที่ศาล แม่ก็เลยต้องออกมาเพื่อที่จะเรียกร้องความเป็นธรรม โดยเราย้อนกลับไปเมื่อตอนที่งานศพของน้องเกลที่จัดขึ้นที่บ้าน ซึ่งทางด้านของคุณครูที่ไปขับรถชนน้อง อ่า คุณครูนั้นได้เดินทางมา แล้วหลังจากนั้นก็ได้เข้าไป อ่า กราบศพของน้อง แล้วก็ขอขมาพ่อแม่ร้องห่มร้องไห้ และคำสัมภาษณ์ณวันนั้น ทางด้านของคุณครูเขาก็ได้บอกว่าตนเองนั้นขับรถจะไปราชการที่จังหวัด อ่า ศรีสะเกษ นานๆจะใช้ถนนเส้นนี้สักครั้งหนึ่งยอมรับว่าไม่เห็นน้อง เพราะว่าแสงแดดนั้นแยงตา ทำให้มองไม่เห็นและก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันเกิดขึ้นเร็วมาก รู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ไม่คิดว่าคนเป็นครูอย่างตนนั้น จะทำให้นักเรียนนั้นต้องมาจบชีวิตแบบนี้ และพร้อมที่จะเยียวยาทุกอย่าง นี่คือคำพูดของคุณครู ที่พูดออกมาด้วยเสียงสะอื้น รู้สึกผิด อยากจะรับผิดชอบ อยากจะเยียวยา เดี๋ยวไปฟังเสียงของคุณครูอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
พอดีหนูกำลังจะไปรับราไอไปราชการที่ศรีสะเกษนะคะทีนี้ก็เลยขับรถมาเส้นทางนี้เพื่อที่จะไปแบบขึ้นรถ ไปราชการ
ครับ
ทีนี้พอขึ้นมาถึงนี่ก็ มองไม่เห็นน้อง แล้ว
ตอนนั้นเราอาจารย์ขับมาไวไหม
ไม่ได้ไวครับเพราะว่า มันเส้นทางมันแคบก็
ช่วงไม่ตกกัน ขึ้นให้
แล้วเอ่อแสงมันแยงตาด้วยก็เลยไม่ได้
กับเออทางคณะ โรงเรียนครับ
คือคือใช้เส้นเคยใช้เส้นทางนี้ไหมครับ
เออขึ้นโต๊ะไว้เลยเออขึ้นโต๊ะไว้
นานๆทีถึงจะมาแต่ไม่ไม่ค่อยได้มาโซนฝั่ง
นั่นเพิ่นเออเฮ็ดแล้วเพิ่นได้กินข้าวกินปลา
เราก็ไม่ค่อยชินทางด้วยใช่ไหม
ใช่
กัน
แล้วน้องเนี่ยเขายืนอยู่เกาะกลางใช่ไหม
ครับ เออส่วนพ่อแม่พี่น้องเฮาก็เออเป็นแบบเออ
น้องอยู่อีกเส้นฝั่งหนึ่งแล้วก็
วิ่งข้ามมา
มันจะเข้าโรงเรียนค่ะ
เป็นแบบบุฟเฟ่ก็ได้
ก็คือเราก็จะเยียวยาทุกอย่างอะเนาะ
ค่ะ
นี่คือเสียงของคุณครูที่ได้รู้สึกผิดณวันนั้นและที่จริงมันควรจะจบลงตรงนี้แล้วก็มีการเยียวยาอะไรก็ว่ากันไป แต่ล่าสุดวันนี้ทางด้านของนางสาววทัญญาหรือว่าแม่ของน้องเกล ก็ได้เล่า ว่าตนเองนั้นเสียใจมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะว่าตนนั้นมีลูกสาวเพียงคนเดียวโดยเฉพาะครูที่โรงเรียนนั้นเอาภาพการร้องเพลง Happy Birthday ของเพื่อนนักเรียนห้องเดียวกันกับน้องเกลนั้นมาอวยพรวันเกิดครบเจ็ดปี เมื่อวันที่สามสิบมกราคมที่ผ่านมายิ่งทำให้ตนเองนั้นต้องคิดถึงลูกเป็นอย่างมาก และยิ่งหนักใจมากกว่านั้นก็คือการที่ ครูคนที่ขับรถชนนั้นไม่ยอมที่จะมาเยียวยาให้กับตนคุณแม่นั้นบอกว่าเขาเอาเงินสดมาให้ในวันที่มางานศพเป็นจำนวนเงิน สองหมื่นเจ็ดพัน บาทหลังจากนั้นก็ไม่เคยคุยเรื่องเงินกันอีกเลยตนนั้นเรียกค่าเยียวยาไป สามแสน บาทแต่ครูจะให้เพียงแค่ หนึ่งแสน บาทรวมกับที่จ่ายไปก่อนหน้านั้นก็คือ สองหมื่นเจ็ดพัน บาทถ้าต้องการได้มากกว่านั้นก็ต้องไปคุยกันที่ศาลส่วนเงินประกันพรบจำนวน ห้าแสน บาทแล้วก็เงินประกันชั้นหนึ่งของรถของคุณครูนั้นอีก ห้าแสน บาทรวมเป็น หนึ่งล้านบาทจะได้ก็ต่อเมื่อครูนั้นยอมรับผิดแต่ตอนนี้ครูอ้างว่าตนเองนั้นเป็นฝ่ายถูกทำให้ประกันไม่จ่ายเงินจนกว่าศาลนั้นจะตัดสินตอนนี้ได้เงินมาจากครูก็เพียงแค่ สองหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นเองส่วนตัวมองว่าครูน่าจะยอมรับผิดที่ชนเด็กขณะที่เด็กนั้นข้ามทางม้าลายแล้วก็เป็นหน้าโรงเรียน ซึ่งคนขับรถทั่วไปนั้นจะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษแต่กลับมาปฏิเสธความรับผิดชอบแบบนี้นั้น ตนเองก็เสียใจเป็นอย่างมากนี่คือคำพูดของคุณแม่ ที่พูดออกมาแล้วคุณแม่นั้นบอกว่า ตอนนี้นั้นไม่มีกระจิตกระใจที่จะทำงานเลยเพราะว่า มันอย่างว่าแหละคนเราเสียลูกไปตรงนี้ก็เข้าใจอยู่ แล้วก็ขอร้องไปยังคุณครูคนนั้นด้วยนะเพราะว่าคุณครูคนนั้นก็มีลูกสาวด้วย เอาใจเราไปใส่ใจเขา อยากให้คุณครูนั้นคิดอย่างนั้นและเงินที่เรียกร้องไปมันก็แค่ สามแสน กว่าบาท เงินพรบก็มีประกันชั้นหนึ่งก็มีแต่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไม ถึงต้องให้ไปฟ้องศาลให้มันยืดยื้อเข้าไปอีก ซึ่งแน่นอนว่าทางด้านของคุณแม่นั้นก็ ขอร้อง ทนายคนไหนที่อยากจะช่วยเข้ามาหน่อยเพราะว่าคุณแม่นั้นไม่มีความรู้ด้านกฎหมายเลยการที่จะต้องขึ้นโรงขึ้นศาลนี้มันก็เสียเวลาเสียเงินอีก ก็อยากจะได้ทนายดีๆจัดการเรื่องนี้ นี่คือเหตุผลของคุณแม่ที่ออกมาแบบว่า อึดอัดใจเป็นอย่างมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเสียลูกแล้วยังจะต้องมาดำเนินคดีอะไรพวกนี้อีกแทนที่มันจะจบน่าสงสารจริงๆเดี๋ยวไปฟังเสียงของคุณแม่นั้นทิ้งท้ายกันเลย
ทำวันเกิดให้น้องที่โรงเรียนนะคะ
ก็คืออ๋อเพราะช่วง
ค่ะ วันที่สามสิบครบเจ็ดขวบพอดีอะค่ะ
ทำวันเกิดให้น้องทำบุญ
ค่ะแจกเค้กค่ะที่โรงเรียนของน้องอะค่ะ
ตอนนี้ก็คือ เรื่องเงินเยียวยาเรื่องอะไรเนี่ยคือ ก็ยังไม่ได้เลยใช่ไหม
ยังไม่ได้ค่ะ ยังไม่มีก็คือมีแค่ที่เขาช่วยมาตอนนั้นนะคะตอนแรกๆขอคือสองหมื่นเจ็ดค่ะ
อืม
แค่นั้นนะคะ
แล้วก็ให้ไปท้าฟ้องที่ศาล
ค่ะให้ที่ให้คือขึ้นศาลอย่างเดียวเลยค่ะเขาบอกอย่างนั้น
รู้สึกเสียใจไหมที่คู่กรณีเขาเนี่ย
เสียใจ เสียใจมากค่ะก็คือทำใจไม่ได้เพราะว่าลูกสาวมีแค่ลูกคนเดียวอะค่ะ
อืม
ตอนนี้ก็คือไม่ไม่มีกระจิตกระใจที่จะทำงานยังไงก็ไม่รู้อะค่ะ
คือร้านก็ไม่ได้ก็ไม่ได้เปิด
น้อยก็ไม่ได้เปิดค่ะมันทำอะไรไม่ได้ ก็คือน้องเขาก็ถามหาพี่เขาเป็นบางวันนะคะ ส่วนพ่อเขาก็ยังทำใจไม่ได้ก็คือร้านก็ไม่เปิดอะไรก็มันทำใจไม่ได้ก็คืออย่างเดียวแค่นี้แหละค่ะมัน มัน มันฉุกมันทำมันแบบมาแป๊บเดียวมันก็น้องก็ ไงก็ไม่รู้อะมัน ไหวเกิน
คือน้องเสียก่อนวัย
เสียเสียก่อนไหมค่ะ
วัยวัยอันสมควร
ค่ะ
คู่กรณีก็มาอย่างนี้อีก
ค่ะมาพูดแบบ
ตัดเยื่อใยเลย
ค่ะรอบแรกมาพูดอย่างนั้นรอบแรกพูดว่าจะเยียวยาให้ถึงที่สุดพอมาถึงวันที่จะไปคุยกันอีกรอบสอง
อืม
ไม่เหมือนคำที่พูดรอบแรก ใช่ค่ะ คือแค่พี่มีลูกสาวเหมือนอายุเข้ากับน้องน้องกัญญาวีน้อง น้องเกลอะค่ะพี่ก็มีลูกสาวเข้ากับน้องอะขอหนูขอความเห็นใจด้วยค่ะหัวอกคนที่เป็นแม่พี่ต้องเข้าใจหนูด้วยก็คือ หนูก็มีลูกสาว คนเดียว เพราะว่าหนูก็ไม่ได้จะ มัน มันทำใจไม่ได้นะคะพี่ต้องเห็นใจหนูด้วย
คือคุณครูก็มีลูกสาวด้วย
แม่ใช่ค่ะเขามีลูกสาวเหมือนกันอายุเท่ากับน้องเกลด้วย แค่นี้เลยค่ะ
ก็คืออยากให้เข้าใจถึงความรู้สึกด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ หนูขอร้องเถอะค่ะ
เรื่องเรื่องเรื่องคดีเนี่ยคือคือเป็นไงบ้างครับ
เขาปฏิเสธนะคะเขาไม่ ยอมรับอะค่ะก็คืออยากให้มีผู้ที่มีความรู้ด้านกฎหมายให้มาช่วยนะคะ
มาช่วยเหลือ
ใช่ มาช่วยเหลือในครอบครัวของน้องกัญญาวีนะคะ